สวัสดีค่ะสวนลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้นะคะ วันนี้มานำเสนอหมอนทองเข่งนะคะ ปกติเข่งนี้เราขายอยู่ที่เข่งละ 3,500 บาทค่ะ แต่วันนี้เราจะมาจัดในราคาพิเศษนะคะ เข่งถ้าลูกค้าซื้อเป็นเข่งเนี่ยเราขายในเข่งละ 1,500 บาท แต่นี้เราจะมาจัดเซตขายค่ะ หนึ่งเซตเนี่ยจะมี 100 ต้น จากปกติเนี่ยถ้าเข่งละ 1,500 บาท 100 ต้นเนี่ยจะขายที่ 150,000 บาทจ้ะแต่ถ้าลูกค้ารับ1เซตเลยลดพิเศษเหลือ 120,000 บาทค่ะ แต่ถ้าและพร้อมส่งฟรีด้วยนะคะ พิเศษส่งฟรีค่ะ ไม่ว่าจะอยู่ภาคไหน จังหวัดไหนทั่วประเทศไทยเราส่งให้ฟรีค่ะ และถ้าพิเศษลูกค้ารับ3เซตรับทั้งหมด3เซตนี้จากราคา 360,000 บาท ลดเหลือ 350,000 บาทค่ะลดพิเศษอีก10,000 บาท พร้อมส่งฟรีค่ะ ก็ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ สั่งซื้อได้เลยนะคะ ของมีจำกัดนะคะ มีไม่เยอะเราจัดเพียง3เซตเท่านั้นค่ะ ต้นสวยแข็งแรงนะคะ ลูกค้าเอาไปปลูกเนี่ยพร้อมปลูกลงดินได้เลยค่ะ ระบบรากแข็งแรงแน่นอนค่ะ
ปลูกได้เลยนะเพื่อนสมาชิกครับผมเนี่ยตอนนี้ของผมเนี่ยมาให้ดูนะครับตอนนี้ ฝนตกด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวจะให้ เพื่อนสมาชิกได้ดูกันนะครับเมื่อกี้ทีม แอดมินผมนะครับผู้จัดการก็บอกว่า ซื้อ100 ต้น 120,000ส่งฟรีทั่วประเทศนะครับ แต่ถ้าซื้อต้นเดียว 1,500จากปกติเท่าไหร่นะ
จากปกติต้นละ 3,500 บาทค่ะ
จากปกติ 3,500 เหลือ 1,500 สูงเนี่ยไม่ต้องพูดถึงชูมือ
3 เมตรแล้ว
ชูมือชูไม่ถึงนะครับชูไม่ถึง
3 เมตรมี
นี่ชูไม่ถึงนะครับสูงๆก็แบบนี้นะครับก็ใครที่สนใจผมบอกได้เลยครับว่าคุณได้เลยแต่ถ้าคุณบอกว่าผมอยากได้3เซตเลย300ต้น เหลือเท่าไหร่นะ
เหลือ 350,000 บาทค่ะ
350,000ส่งฟรีทั่วประเทศนะครับใครสนใจ add ไลน์มาได้ที่ @kingpandurian หรือเบอร์โทรของเรามีเบอร์อะไรบ้าง
0636574901 ค่ะ
ทีหนึ่ง
0636574901 ค่ะ
ครับผมติดต่อมาได้เลยโปรโมชั่นนี้ ใครอยากปลูกไม้เข่งไม้โตๆสวยๆใหญ่ๆแบบนี้ ต้องรีบครับต้องรีบนะครับ แบบนี้ สมบูรณ์แน่นอนแข็งแรงแข็งแกร่งครับผมใครที่สนใจ จัดได้เลยครับสูงใหญ่แข็งแรงไม้เลี้ยงแดด 100% แล้วพบกันครับสั้นๆตรงนี้ในคลิปวิดีโอนะครับสวัสดีครับ